บ้านมันก็อยู่ที่เหี้ยอะไรแปลกๆอ๋อเห็นแล้ว โหเพื่อนเราอยู่ลืมเลย
เอาดิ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 
ชิวเนาะ
พี่ตั้มปล่อยผมนะผมเองพี่ตั้มพี่ตั้มปล่อยผมเลยน้อง ตามพี่ตั้มผมเองพี่ตั้มไม่ต้องห้ามพี่ตั้มจะห้ามผมดิพี่ตั้ม
เอาไม่ลงล่ะ
ลงไม่ได้มัน
ขออนุญาตยืนเฉยๆแล้วกันนะ
อุ้มมาอุ้มมา
ก่อนเธอจะเอ้ยไอเต้รอดยัง
เต้รอดแล้วเต้รอดแล้วเต้รอดแล้ว
ห่อดิห่อดิกูไม่ได้ห่อมา
ถามหน่อยเถอะโคอีหรือโค
ไม่มีชกไม่มีชกไม่มีชก
ระวังระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิด
สวย
ระวังระเบิดระวังระเบิด
ผมมีห่อผมขอพันเองแป๊บนึงนะ
พี่ตั้งพี่พี่มีห่อไหมอ่ะ
พี่ไม่ได้พี่พี่พี่เก็บพี่พี่เก็บตู้ไป
พี่ตั้มมันในศพใครอ่ะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้ไอ้เต้ปะ
ไปก่อนก็เยอะเหรอ
ไม่ใช่ ใครวะไม่คุ้นหน้าเลยไม่รู้วะ
ไปไป
ห่อดิ
ขึ้นขึ้นรถขึ้นรถ
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
มึงห่อเปไปแทงที่บ้านก็ได้เฮ้ย
เดี๋ยวกูในบ้านต่อเลย
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
อันนี้ไม่มีคนระเบิดประตูปะ
อยู่ข้างในเปล่าเพื่อนอยู่ข้างใน
เมื่อกี้มีคนระเบิดประตูแล้วไม่ใช่เหรอ
แบ็ค
ขึ้นมาขึ้นมาศพใครไว้เหี้ยออกไปก่อนละกันโหลขึ้นมา
รอรอรอช่วยเพื่อนเลยรอช่วยเพื่อนเลย
มาดิพวก
ในบ้านเพื่อนเราโดนอยู่เนี่ยไปรีบออกรีบออกรีบออก
ตำรวจ
อยู่ข้างในครับเพื่อน
อันนี้เป็นอะไร
ไปเลยใครห่อแล้วไปเลยครับ
อยู่ข้างในโดน
ขึ้นมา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 
คุณตำรวจครับอยู่ข้างในครับเขาอยู่ข้างใน
แบร์ทำอะไรแบร์
ไอ้แบร์
มีเยอะข้างในบ้านมันมี
อุ้ยเชี่ย เวยเลย
ฟัง
รถระเบิด
ฟังกูฟังกูห่อเปก็ได้ห่อเปแล้วไปเอาไป
เปดิห่อเปดิห่อเปไปชุบบ้านแทง
ชุบบ้านได้ชุบบ้านแทงได้ใครไม่มีห่อเนี่ยเอาดิ
ระเบิดแล้วระเบิด
เอาดิเอาศพนี้ไปลุงมีห่อเยอะเลย
ลบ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 
ไปยิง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 
บ้าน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 เร็ว
ยิงดิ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 
ศพพี่อยู่ข้างในศพพี่อยู่
เดี๋ยวเป็นของกู
เอ้ยเอาเอ้ยใครมีเปปะกี่เปมันไอ้โดน
พี่ตั้มเอาไปมาเล่น
ห่อเปออกมาห่อเปออกมา
ไม่ได้ว่ะพี่มันตายด้านใน
พี่ตั้มเรียกอะไรอ่ะ
อุ้มมาอุ้มมาลุง
ห้าสี่เก้าไม่ได้ไม่ได้แล้วพี่พี่อีกตายข้างใน
เนี่ยไม่อุ้มมาโหลเนี่ยโอ้โห
แล้วเราจะเอาบ้านไปต่อเนี่ยข้างในมีบ้านพี่ตั้ม
อุ้มให้หน่อยอุ้มให้หน่อยอุ้มตัวนี้ให้หน่อยไป
อุ้มแค่เพื่อนเรากลับ
อันนี้เพื่อนเพื่อนครับเพื่อนครับเพื่อนครับ
ไปเพื่อน
เพื่อนครับเพื่อนครับเพื่อนครับ
ไปเพื่อนครับผม